สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับผม NMAX นะครับ155นะฮะ ปี 15.16 นะครับผมคันนี้ ชุดสีสวยนะครับ สีขาวเดิม อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ตามการใช้งานนิดหน่อย ตัวล้อจะทำสีเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสีลอกบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมชุดสีหลักๆนะครับ สวย ตามนี้เลยนะครับผม ตัวท่อนะครับจะเป็นทรงเดิมแต่ว่าผ่ามานะฮะ เสียงจะตอนสตาร์ทจะดูเหมือนจะดังนิดนึงนะครับ แต่ตอนขี่ feel เหมือน feel เดิมนะครับผมไม่ดังจนเกินไป โดยรวมสวยนะครับสะอาด มีน็อตทองบ้างนะครับ ตามจุดๆ แล้วก็พวกชุดคาร์บอนนะฮะ ไมล์อยู่ 31,000 โลนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งาน ยางดอกเหลือๆนะฮะ ฝั่งนี้จะมีรอยนิดนึงนะครับผม ข้างดีนะครับไม่ดัง โดยรวมดีนะครับ พร้อมใช้งานคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 40,900 บาทนะครับผมมีพร้อมเล่มเอกสารครบนะฮะ ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ